สลัดอร่อยจังโอ้ oh, ขอบใจนะแท็บฉันไม่รู้ว่ามีผักกาดติดอยู่ที่ฟันถ้าฉันแปรงฟันมันก็น่าจะหลุดออกมาอืม hmm, ฉันสงสัยจังว่าการใช้แปรงสีฟันอย่างถูกต้องนั้นทำยังไง <c oughs> เป็นความคิดที่ดีเราสามารถไปหาแปรงสีฟันที่อยู่ในปากฉันต้องมีปีกยืนยันปีกเอาละออกไปสำรวจกันเถอะ เปิดบลิปปี้สเตชั่นบลิปปี้โมบิลพร้อมออกผจญภัยแล้วได้เวลาย่อส่วนแล้วเข้าไปในป่าก,กันแล้วย่อส่วนแล้วนะ <S <S 1> <S 1> ตอนนี้เราอยู่ในปากแล้ว ใช่เลยแท็บเราต้องการวิธีทำความสะอาดฟันมีอะไรให้แปรงช่วยไหมวัดดีฉันชื่อบิวบรัชชี่แล้วเธอล่ะสวัสดีผมชื่อบลิปปี้ครับและนี่คือแท็บสผมอยากรู้ว่าการแปรงฟันให้สะอาดด้วยแปรงสีฟันนั้นทำยังไงอ๋อ <laughs> พวกเธอถามถูกคนแล้วละ่ะขึ้นมาสิฉันจะแสดงวิธีที่ดีที่สุดในการแปลงฟันให้สะอาดได้เลยครับคุณบิลบรัชชีครับ บนขนแปรงนั่นคือยาสีฟันใช่ไหมครับถูกเพงมันจะช่วยให้ฟันแข็งแรงและปราศจากเศษอาหารเอาละนี่คือวิธีแปรงฟันอย่างถูกต้องไปที่ด้านหน้ากันก่อนเลย mm hmm. ก็แค่แปรงวนๆแบบนี้ที่ฟันทุกซี่ว้าว <Wow. c oughs> เอาละด้านหน้าเสร็จแล้วไปที่ด้านหลังกันต่อเลยหมุนแล้วก็พลิกด้าน <c oughs> วนเป็นวงเล็กๆหมุนไปเอาละ <c oughs> มาหมุนเป็นวงกันอีก มุนมุนแล้วก็มุนส่วนนี้คือฟันกรามฉันเรียกพวกมันว่าจอมเคี้ยวเพราะพวกมันใช้เคี้ยวเป็นหลักฉันรู้แท็บการแปรงฟันก็คล้ายการนั่งรถไฟเหาะว้าวฉันคิดว่าฉันได้คำตอบสำหรับคำถามแล้วการใช้แปรงสีฟันอย่างถูกต้องนั้นทำยังไง แปรงทำความสะอาดฟันโดยการแปรงที่ด้านหน้าด้านหลังและระหว่างฟันทุกซี่โดยหมุนเป็นวงกลมเล็กๆเ,เราจะสามารถขจัดเศษอาหารทั้งหมดออกจากซอกระหว่างฟันเพื่อให้ฟันสะอาดหมดจดอัปโหลดคำตอบเลยแท็บขอบคุณที่ช่วยนะเบบี้และแท็บอย่าลืมแปรงฟันวันละสองครั้งครั้งละ2นาทีเพื่อฟันที่ขาวสะอาดเป็นประกายแน่นอนครับขอบคุณที่แสดงให้พวกเราดูนะครับคุณบรัชชี่ลากรครับ